ทุกคนสวยมากค่ะบรรยากาศ มาลูกมา ดู ดอกไม้ป่าค่ะมันขึ้น ทุกปีหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะดอกไม้ก็จะขึ้นธรรมชาติสวยสวยมาก ทุกคนดอกหญ้ามันขึ้นที่สนามบ้านลี เยอะมาก เป็นดอกไม้ป่านะคะที่มันขึ้นเอง ค่ะ ด้วย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ สวัสดียามเช้า <coughs> เสียงแหบแห้งวันนี้ลีตื่นสายค่ะ เพิ่งพาน้องหมาออกไปเดินแล้วก็ โชคดีค่ะ กลับมาฝนตกเลยค่ะ เพราะว่าลีไปกับชุดนี้ไม่ได้ ใช้เสื้อกันฝนไม่ได้อะไร แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าพยากรณ์อากาศฝนจะตก ลีเดินเดินไปฝนเริ่มตกค่ะ พอมาถึงบ้านปุ๊บตกเลยค่ะ ตกแรง ก็โชคดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ลี ได้กาแฟร้อนๆยามเช้านะคะลีไม่ได้กินอะไรเลยตอนเช้าอาหารเช้า ไม่ค่อยหิวค่ะ ไม่ค่อยหิวตื่นเช้ามาไม่รู้แม่มันชินนะคะ เพราะว่าเวลาลีไปทำงานเช้าเนี่ยตื่นมาเนี่ย ตอนไปทำงานเนี่ยตื่นมาก็จะเจอแต่กินกาแฟแล้วก็ขนมปังชิ้นหนึ่งจนไปถึงเที่ยงอะค่ะถึงได้กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงที่ทำงานบางครั้งลีก็ทำอาหารเช้าเอ้ยทำอาหารไทยไปกิน บางครั้งก็ไปกินเอาไปตายดาบหน้า ไปกินอาหารที่ทำงานเป็นพวกขนมปังพวกไข่พวกเนี้ยเนาะบางทีเราขี้เกียจทำงานเนาะไอ้ยขี้เกียจทำกับข้าว ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลีมาเข้าเรื่องค่ะ หัวข้อคลิปที่ลีตั้งไว้ค่าใช้จ่ายในบ้าน อยู่กันสองคนนะคะ อยู่กันสองคนว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจ่ายกันยังไง ก็ก่อนอื่นเลยก็มา บ้านหลังนี้ที่เราอยู่นะคะ อยู่มา10กว่าปี 10กว่าปีนี่ก็คือ 12 ปีค่ะ 12 ปี 13 ปี เราจ่ายบ้านนี้นะคะ ทั้งหมด 15 ปี เรา คือลีต้องการจ่ายบ้านให้หมดเร็วที่สุดก็คือเราซื้อเงินเราไม่ได้ซื้อเงินสดนะคะ เราผ่อนเอาซื้อเมื่อ 12 ปีที่แล้ว เรากำหนดไว้ว่าจะให้จ่ายหมดภายใน 15 ปี หรือไม่ก็ 20 ปี แต่ตอนนี้ เราจ่ายหมดแล้ว คือ แฟนลีเขาค่อนข้าง การงานเขาค่อนข้างรายได้ดีนะคะ เงินเดือนก็จะขึ้นทุกปี ก็เหมือนลีลีก็ขึ้นทุกปีนะเงินเดือนขึ้นทุกปี อย่างแฟนลีเวลาเขาเงินเดือนเขาขึ้นเขาก็จะขึ้นค่อนข้างเยอะกว่า double สองเท่าของเราอะไรเงี้ยแล้วเราไม่อยากเป็นหนี้ไม่อยากเป็นหนี้เสียดอกเบี้ยนาน เราก็เลยโปะโปะคือเงินเดือนเงิน holiday แฟนลีออกเนี่ย เขาได้เยอะเขาก็จะโปะโปะโปะเลยก็คือ จาก 15 ปีอะค่ะ จาก 15 ปีตอนนี้ก็หมดแล้ว หมดเมื่อปีที่แล้วก็คือเราจ่ายทั้งหมด 12 ปี 12 ปีนะคะ คือลีแฟนลีเขาไม่อยากเสียดอกเบี้ย แล้วดอกเบี้ยขึ้นบ่อยมาก ดอกเบี้ยผ่อนบ้านนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นอิสระแล้วค่ะไม่ได้ผ่อนแล้ว <coughs> แล้วก็ มาดูว่าค่าใช้จ่ายย่อยๆอ่ะ คืออะไรบ้าง คือก่อนหน้านั้นที่เราผ่อนบ้านอ่ะลีก็จะช่วยจ่าย 30%แฟนลี 60%แต่ตอนนี้ไม่มีค่าบ้านแล้ว ก็จะเหลือ ค่าหลายเขาเรียกว่าอะไรล่ะค่าใช้จ่ายเยอะค่ะอยู่ที่นอร์เวย์มันจะมีทั้งค่าประกันค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรอ่ะเรามีสัญญาณเตือนภัยเรามีน้องหมาเราค่าอาหารแล้วก็ท่องเที่ยวคือสัพเพเหระรายย่อยเนี่ยมันมาโดยเฉพาะค่าประกันเนี่ยทั้งประกันชีวิตประกันรถประกันบ้านแล้วก็ค่า ภาษีรถนี่2คันนี่ก็ค่อนข้างเยอะค่ะก็เดี๋ยวมาดูว่าค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเอาเป็นว่ารี list ไว้เลยนะคะเป็นค่าใช้จ่าย ของใช้เข้าบ้านอย่างพวก ของใช้ ทั่วไปในห้องน้ำในบ้านในอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนลีจะเป็นคนจ่ายเองเพราะว่าเขาจะซื้อทีนึงเนี่ยคือเปิดร้าน ขายของชำได้เลยแฟนลีเขาเป็นคนที่ซื้อค่ะคือหยิบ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 แล้วก็เอามาไว้ที่ห้องเก็บของข้างล่างห้องเก็บของลีเนี่ยก็คือจะเปิดประตูเข้าไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามัน ไม่มีทางเข้าค่ะเต็มค่ะเพราะว่าแฟนลีเขาซื้อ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 จริงๆเขาบอกว่าไปทีเนี่ยอยากซื้อมาทีเดียวเลยขี้เกียจไปบ่อยก็โอเคคือเป็นพวกสบู่ยาสีฟันของใช้เกี่ยวกับครัวเรือนของใช้ เขาเรียกว่าอะไร ผงซักฟอกอะไรพวกนี้ค่ะหรือพวกครีมล้างจานอะไรพวกนี้ กระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยแฟนลีเขาจะซื้อนะคะนี่คือเขาจะจ่ายเองเดือนนึงเนี่ยเขาจะเดือน2เดือนเนี่ยเขาจะไปจ่ายครั้งหนึ่งนะแล้วก็ค่าประกันค่ะประกัน บ้านแล้วก็ประกันรถประกันบ้านเนี่ยปีนึงก็ค่อนข้างเยอะรถ2คันด้วยค่ะเยอะมากก็ ประกันบ้านประกันรถค่าอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ค่าสัญญาณเตือนภัย เราจ่ายภายใน1ปีเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือแฟนลีจะจ่าย 60% ค่ะแล้วก็ลีจะช่วย 30% เพราะว่ากรณีนี้คือเงินเดือนแฟนลีเขาค่อนข้างสูงกว่าลีเขาก็เลยแบ่งว่าเขายอมจ่าย 60% แล้วเราก็จ่าย 30% นะ แล้วก็ค่าอาหารด้วยค่ะรวมลีลืมไปค่าอาหารด้วยทั้งค่าอาหารค่าประกันค่า ภาษีรถ แล้วก็ค่าสัญญาณเตือนไฟค่ะนั่นแหละค่ะคือเขาจ่าย 60% ค่าใช้จ่ายในบ้านแล้วลีจ่าย 30% รวมๆนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือ ค่าน้องหมาค่ะเวลาพาหมาไปฉีดวัคซีนค่าอาหารสุนัขแล้วก็ ค่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็จะเอาไปไว้ ที่โรงแรมสุนัขเนาะตรงนั้นแฟนลีจ่ายเองค่ะเพราะว่า สูงค่าใช้จ่ายค่าโรงแรมน้องหมาค่อนข้างสูงแฟนลีจ่ายเอง แล้วก็จะมีค่าอะไรล่ะเวลาเราไปเที่ยวค่ะไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ย ในส่วนของนั้นในส่วนนั้นก็คือแฟนลีรับผิดชอบเองค่ะ แฟนลีจ่ายทั้ง ค่าโรงแรม ค่าที่พักค่าตั๋วเครื่องบินทุกอย่างลีก็จะช่วยบ้างในเรื่องค่าอาหารเลี้ยงอาหารเที่ยงเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนลีเขาไม่เขาบอกว่าเออเราคือลีอยากจะช่วยเขาบอกเออฉันขอจ่ายในส่วนของฉันคือค่าเครื่องบินค่าตั๋วเครื่องบินฉันจ่ายนะฉันสามารถจ่ายได้เขาก็จะเออเอาไว้เป็นค่าอาหารแล้วกันเลี้ยงอาหารค่ำฉันเลี้ยงอาหารเที่ยงฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะพอถึงเวลาจ่ายอ่ะพอถึงเวลาจะจ่ายจริงๆอ่ะเขาก็ จ่ายเองค่ะเขาไม่ยอมให้เราจ่ายเพราะเขามาบอกว่าเออเธอเป็นผู้หญิงแล้วฉันเป็นผู้ชายให้เธอมาจ่ายฉันอายพนักงานในร้านเขาบอกอย่างนี้นะส่วนในส่วนที่ลีจะใช้เป็นของส่วนตัวก็คือจ่ายเองนะคะก็คือค่าน้ำมันรถลีขับไปทำงานทุกวันค่าน้ำมันรถเนี่ยแล้วก็ค่าโทรศัพท์รายเดือนแล้วก็ของใช้ฟุ่มเฟือยค่าเครื่องแต่งตัวเสื้อผ้าอะไรเนี่ยลีจ่ายเองเป็นของส่วนตัวนะคะก็ก่อนหน้านั้นนะคะก่อนที่เราจะ ผ่อนบ้านหมดเนี่ยลีก็จ่าย 30% นะคะแฟนลีจ่าย 60% ในส่วนของตัวบ้านแต่ตอนนี้ตัดในส่วนนั้นไปแล้วก็คือลีแทบจะไม่ได้จ่ายเลย แฟนลีกับลีอยู่ด้วยกันเฉยๆนะคะไม่ได้จดทะเบียนสมรสอย่างคลิปก่อนๆที่บอกมาไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่เรามีทะเบียน เรามีสัญญานะคะเขียนพินัยกรรมไว้เขียนสัญญาไว้ว่าบ้านหลังนี้ก็คือ 50-50 ถึงเราจะจ่ายแค่ 30% ในตัวบ้านแต่ในสัญญาในแบงค์นะคะก็คือ เขียนไว้ 50% 50% ถ้าขายบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบ่งกัน 50-50 นะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็น อีกอย่างหนึ่งนะคะรถ2คันส่วนรถ2คันเนี่ยเราผ่อนหมดแล้วนะคะรถ2คันนี้ รถ2คันที่เรามีอยู่เนี่ยรถลีเนี่ยมันก็ประมาณ10กว่าปี11ปีแล้วนะคะคือมันนานหมดไม่ต้องผ่อนไม่ได้อะไรแล้วส่วนรถแฟนลีก็5ปีแล้วคือไม่ต้องผ่อนแล้ว คือแฟนลีกับลีตกลงกันว่า บ้านเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือบ้านเนี่ยจะต้องผ่อนก่อนเกษียณผ่อนให้หมดก่อนเกษียณเพราะว่าชีวิตวัยเกษียณเนี่ยเงินเกษียณมันก็ไม่ได้เป็นเงินเต็มเงินเดือนเหมือนที่เราได้ใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยากจะเที่ยวพักผ่อนไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มันก็ง่ายหน่อยถ้าเรายังผ่อนบ้านไม่หมดเนี่ย ในเงินเกษียณของเราเนี่ยมันก็คง ไม่ได้เยอะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างที่เราต้องการเนาะแต่พอเราไม่ได้ผ่อนบ้านแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วเงินเกษียณเราก็สามารถที่จะใช้ได้เต็มที่เนาะก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนลีมานั่งเล่าให้ฟังว่าค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคืออเมริกันแชร์ค่ะอยู่ที่ต่างประเทศ ทุกคนทำงานทำงานทั้งผัวทั้งเมียค่ะ แล้วทุกอย่างก็ต้องแชร์กันนะ ก็ทุกคนค่ะที่นอร์เวย์ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงไทยที่มาแต่งงานกับชาวต่างชาติ ฝรั่งแท้ๆนะคะฝรั่งแท้ๆนะบางคนก็ยังผ่อนบ้านไม่หมดเป็นหนี้เป็นสินเยอะมากค่ะ น้อยคนนะคะที่นอร์เวย์จะซื้อบ้านเงินสด เพราะว่าที่สำคัญก็คือภาษีค่ะ มันเสียภาษีแพงมาก เนี่ยค่ะลีก็ลีมาเล่าชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ที่นอร์เวย์ว่าเป็นยังไงนะการค่าใช้จ่ายนะค่อนข้างสูง เพราะว่าค่าครองชีพสูงอะไรมันก็ต้องสูงตามเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ